Good morning ทุกคน วันนี้ก็เราก็เช็คเอาท์ออกจากโรงแรมแล้วนะครับ เดี๋ยวถัดไปเราจะ go to ม่อนแจ่ม เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้ที่ม่อนแจ่มสภาพอากาศเป็นไงบ้าง แต่ตอนเช้าของในเมืองเชียงใหม่นะ อากาศเย็นสบายมากๆเลย ไม่ร้อนนะ ไม่ร้อนนะ ถึงจะมีแดดบ้าง แต่อากาศก็ไม่ร้อน เดี๋ยวเราไปดูกันว่าที่ม่อนแจ่มจะมีอะไรบ้าง ไปเลย เดี๋ยวอันนี้เรามาอยู่ตรงด้านบนม่อนแจ่มนะครับ มันจะเป็นเขาเขียนว่ายอดดอยม่อนแจ่ม คือตรงเนี้ยคือบนยอดดอยเลย จะมีสวนนี่ไงเขาเขียนอยู่ยอดดอยม่อนแจ่ม จะมีสวนดอกไม้ มีกาแฟสด มีจุดชมวิวนะ นี่เลย ทุกคนนี่เลย บัวหิมะสดๆจากดอยม่อนแจ่มนะจ๊ะ นี่ อร่อย มายี่สิบบาท เอาเลย เก็บตังค์ด้วย ตัวเองถ่ายรูปกับพี่เปล่าเอ้ย
เจอเพื่อน
รถรถรถระวังรถ
น้องมันจะต่อยมึง
น่ารักเปล่า
ไปน้องไล่น้อง
เอ้ย ไปด้วยเหรอ จะไปด้วยเหรอ
ไม่น้องบอกออกไป
ไป
ถ่ายที่ถ่ายรูป
มาถ่ายรูปกันแล้ว ถ่ายรูปหน่อย เออเออ ถ่ายรูปกับพี่เปล่ายี่สิบบาท ถ่ายรูปกับพี่เปล่า ถ่ายรูปกับพี่เปล่ายี่สิบบาท ยี่สิบบาท ตอนนี้นะเราอยู่ที่สวนดอกไม้ที่เป็นดอกไฮเดรนเยียนะ ค่าเข้าประมาณ สี่สิบบาทนะครับ ผู้ใหญ่ สี่สิบบาทนะ เป็นทุ่งดอกไม้ไฮเดรนเยียเต็มเลยนี่ แล้วก็มีเอ่อมีมุมถ่ายรูป มีชิงช้าด้วยนะ แล้วก็มีเอ่อตรงคาเฟ่นะ มีคาเฟ่แล้วมีสวนเต็มเลย มาจ้าทุกคน ตอนนี้เรากำลังกินข้าวอยู่นะ
มื้อเที่ยงเลยอยู่ที่ไหน
มื้อเที่ยงมื้อเที่ยงที่บนยอดดอยม่อนแจ่มนะจ๊ะ วันนี้มีเมนูเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นส้มตำไทย ส้มตำปูปลาร้า อันเนี้ย signature ของที่นี่เลย ผัดยอดฟักแม้ว น่ากินสุดๆนี่
เราขอไปกินข้าวกันนะพี่
ไปกินข้าวกันนะหิวแล้ว บ๊ายบาย ถึงแล้วจ้าทุกคน ม่อนแจ่ม อากาศตอนนี้ก็คือสดชื่นมาก เนี่ยประมาณช่วงเวลาแบบใกล้จะสี่โมงแล้วนะ แต่คืออากาศยังเย็นแบบสดชื่นมากเลยทุกคน แดดคือมีแดดนะ แต่ไม่ร้อน คือเย็นสบายมากทุกคน แบบอย่าลืมนะ ใครที่จะมาม่อนแจ่มนะ ที่นี่เลย ไร่ภูสวรรค์นะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในห้องพักก่อนว่าห้องพักที่เนี่ยเป็นยังไง มันจะเป็นมีหลายแบบมากเลยอย่างเงี้ยน่าเขาเรียกว่าโดมเนาะ เป็นโดมแบบโดมเป็นกระโจมเงี้ย เดี๋ยวลองเข้ามาดูนะ เป็นไงบ้าง ปึ๊บ นี่ก็จะเป็น feel นี้ นี่น่ารักมากที่สุด เข้ามาเลยดู เดี๋ยวเรามาดูว่าเย็นเนี้ยเราจะกินหมูกระทะบนม่อนแจ่มแล้วเป็นยังไง รสชาติจะอร่อยเหมือนอยู่ข้างล่างไหม เจอกันรอบเย็นจ้า สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้แม็กอยู่ที่ม่อนแจ่มนะครับ เป็นมื้อหมูกระทะที่ม่อนแจ่มครับ คืนนี้พิเศษสุดๆคืออะไรบ้าง เพราะว่าวันนี้ก่อนทานมื้อหนักจัดหนักจัดเต็ม แม็กไม่ลืมที่จะพกมาด้วยนั่นก็คือไดอะเทลลี่นะครับ ก่อนจัดหนักนะทุกคนอย่าลืมนี่ ไปไหนแม็กต้องไปด้วยเสมอ พกพาไปด้วยเสมอนี่เลยนะ ก่อนจัดหนักจัดเต็ม อย่าลืม สองเม็ดนะจ๊ะทุกคน อย่าลืมนะครับ ก่อนทานอาหาร สองเม็ด สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ไดอะเทลลี่เลย เริ่มเลยนะจ๊ะทุกคน มื้อนี้มาปังปังเวอร์เวอร์
ไม่ได้ทำโรงเรียนนะ
เออ โห หมูแข็งมาเลย มา
หมดพีพีวะเนี่ย
ทำไมมันมันก็ดูทำไมทำไมดูเยอะจังเลยอะ
ก็แช่ฟิตมาอย่างดี
เขานี่ไง
มาเลยจ้าทุกคนดู
มันมันแข็งไง
เอาคีบเลยเร็ว
นี่ไม่เอาหนูไม่เอา
เอาไม่เอาใช่ไหมคะ
ของมันแข็งมันก็เลยดูเยอะ
ตอนนี้
ใช่
น้ำมะพร้าวเป็นนี่ไปแล้วมั้ง
เขาเป็นหมูแช่ฟิตมา
หมดซีพีไปแล้ว
น่าจะใช่ เพราะดูดิ เขาใช้ของมีคุณภาพดูกุ้งก่อน
เราไม่รู้เหมือนกันนะ
กุ้งตัวเบ้อเร่อเลย
กุ้งอะไรกุ้งแปซิฟิกเหรอ
อืม ดูดิ ตัวใหญ่มาก แต่ได้แค่สองตัว
เราต้องเราไม่ต้องอวยเขามากก็ได้
เอ้ยสามตัว
เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้เราไม่ต้องอวยเขามาก
เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ แต่เขาให้ของดีมีคุณภาพ เราก็ต้องพูดตามหลักความเป็นจริงเออ
เท่าไหร่นะห้าร้อยเก้าเก้าหรอ
ฉีกผักเร็ว ใส่เข้าไปอีก ทุกคนดู ผักสดๆ ใครชอบกินผัก อืม แนะนำ อืม สุดยอด ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับทุกคน พรุ่งนี้จะไปไหนกัน เราไปดูกันต่อเลย แต่คืนนี้นอนแล้ว บ๊ายบาย ทุกคนตอนนี้นะครับแม็กมาอยู่ที่วัดป่าดาราภิรมย์นะครับ หรือวัดของเอ่อเจ้าดารารัศมีนะครับ เป็นพระราชายาเจ้านะครับ ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ หรือรัชกาลที่ห้านี่นะครับ เมื่อเรามาถึงนะครับ เราก็จะมาสักการะนะครับ องค์พระแม่ธรณีที่ด้านหน้าตรงนี้ก่อนนะครับ นี่เลย เสร็จแล้วเราก็จะเข้าไปกับสักการะพระประธานในพระอุโบสถนะครับ ตรงด้านนู้นนะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยเซอร์ไพรส์จ้า เซอร์ไพรส์สุดๆ คืออะไรรู้ปะ เครื่องบิน delay จ้า เอาจริงๆตั้งแต่บินมาในชีวิตนะครั้งเนี่ย เพิ่งเคยโดน delay ครั้งแรกเลย ก็เลยแบบ เนี่ย ไม่มีอะไรมาก ไม่มีอะไรมาก คือมานั่งกินข้าวซอยรอที่เชียงใหม่ ตรงสนามบิน ก็ทีเนี้ยก็เพียงแค่ว่าเราก็รอว่าจะ delay เพิ่มไหม ก็คือ delay ไปชั่วโมงนึงเนาะ อืมก็คือนอกจากเครื่องบิน delay แล้ว ข้าวซอยไก่ก็ delay ด้วย ข้าวซอยไก่ delay อยู่เพราะว่าคนเยอะมากต้องทำใจนะทุกคน จบทริป สาม วัน สอง คืน hang out บริษัทเอี่ยมจันทร์ช็อปจ้าทุกคน ตอนนี้เรากำลังเตรียมพร้อมที่จะขึ้นเครื่องแล้วนะ สำหรับคุณลูกค้าทุกท่านนะ ใครที่รับชมอยู่ตอนนี้อยากจะเป็นสปอนเซอร์ให้กับคลิปเรา ทัก direct มาได้เลยนะจ๊ะ หรือคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะ และสำหรับวันนี้ผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับทุกคน ขอให้สนุกกับคลิปเรานะ แล้วพบเจอกันใหม่กับ อี พี หน้า อยากให้ไปที่ไหน อยากให้แต่งตัวยังไง แฟชั่นจัดจ้านแค่ไหน คอมเมนต์มาได้เลย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย